สวัสดีครับก็ วันนี้ครับช่องของเรานะ จะมารีวิว นี่นะครับเลโก้ งานจีนนะครับ เป็นตัว เลโก้รูป ของตัวไอรอนแมนนะครับ ตัวนี้ได้มาในราคาไม่เกิน50บาทนะครับ ก็ ดูจากสภาพของกล่องแล้ว ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้นะครับ ในราคานี้ เดี๋ยวเราลองมาแกะ แล้วลองต่อดูนะครับว่า ข้างในจะเป็นยังไงนะ สภาพของตัวเลโก้ จะเป็นยังไงครับ ในกล่องก็จะมี ตัวรายละเอียด ค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็ในตัวของพลาสติกก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ไม่อ่อน รายละเอียดของ ตัวต่อนะครับก็เก็บงานค่อนข้างดีอยู่ นี่นะครับแล้วก็มีคู่มือ มาพร้อมเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับในราคาไม่เกิน50บาท งานจีนก็โอเคเลยครับใช้ได้ เดี๋ยวเราลองมาต่อกัน
ครับเราก็จะเริ่มประกอบในส่วนต่างๆนะครับ ก็จะเอาชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบตามคู่มือนะครับ เราใจเย็นนะครับค่อยๆประกอบไป เราจะประกอบชิ้นส่วนแบบนี้ทั้งหมด2ชิ้นนะครับ นะครับผม ครับ ในส่วนประกอบของชิ้นส่วนตัวนี้ก็คือ เป็นชิ้นส่วนของตัวเกราะนะครับของตัวเกราะไอรอนแมน เราก็จะค่อยๆประกอบชิ้นส่วนตามคู่มือไป ในชิ้นส่วนของตัวเกราะเราจะต้องประกอบแบบนี้ทั้งหมด4ชิ้นนะครับ เราก็ต้องค่อยๆประกอบไปตามคู่มือ จะประกอบลักษณะแบบนี้ทั้งหมด4ชิ้นนะครับ4ชุด ครับผม ประกอบไปเรื่อยๆครับ
ครับก็หลังจากที่เรา ต่อในส่วนของประกอบ อื่นๆเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาต่อ ในส่วนของตัวหุ่นของเลโก้นะครับ ต่อกันต่อเลย หลังจากเราประกอบตัวเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะ นี่สามารถเปิด กรอบหน้าได้นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาส่วนประกอบทั้งหมดมาประกบกันนะครับ โอเค มาลองประกอบกันเลยนะครับผม เราก็จะประกอบในส่วนของตัวเกาะข้างหลังนะครับ นี่ ประมาณนี้เราก็จะประกอบทั้งหมด4ส่วน นะครับ นี่นะครับ ประกอบ4ส่วนเลย นี่นะครับ ก็จะได้ ลักษณะแบบนี้ ใช้ได้เลยนะครับ สำหรับเลโก้งานจีนก็ถือว่าโอเคเลย ในราคาเรทไม่เกิน50 บาท ใช้ได้เลยนะครับนี่ หลังจากเราประกอบ ในส่วนของชุดเกราะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมา ประกอบในส่วนของตัวไอพ่นนะครับ ตัวของไอพ่น เป็นลักษณะนี้ครับ จะมีของตัวของไอพ่นของชุดเกราะของไอรอนแมนนะครับ เราก็จะได้ ไอรอนแมนประมาณนี้ครับ พร้อม ชุดไอพ่นนะครับ โทนี่สตาร์ค นะครับผม หลังจากมีไอพ่นแล้วก็จะมีในตัวของตัวนี้ครับ เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรตัวยิง ปืน ของชุดเกราะนะครับ เราจะประกบเข้าไปจำลองว่าไอรอนแมนกำลังยิงแสง นี่นะครับลักษณะประมาณนี้ ก็จะมีให้ใส่อยู่ประมาณ 2 อย่างครับให้เราเลือก 2 แบบ เป็นแบบกระจายแบบนี้กับตัว ลักษณะเป็นแบบนี้ แล้วก็อีกมือหนึ่งเราอาจจะใส่เป็นแบบนี้ ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู นี่ครับ นี่ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับตัวเล่มหน่อย ใช้ได้เลยครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการต่อเลโก้ ชุดไอรอนแมนงานจีนนะครับ ในราคาเรท ไม่เกิน50 บาท ครับก็ถือว่าใช้ได้เลย โอเคเลยนะครับ ตัวพัสดุ และในส่วนของตัวประกอบ ถือว่า ไม่เปราะแตกง่ายถือว่าต่อง่ายอยู่นะครับ ก็ขอบคุณครับ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับผม